Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆทำที่รองแก้วรูปไก่กันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ต้าจะใช้เป็นผ้าคัตตอนทีซี มีเศษผ้าชิ้นเล็กๆนะคะ เอาไว้สำหรับตกแต่งค่ะ แผ่นใยสังเคราะห์ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นต้าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการตัดแพทเทิร์นออกมานะคะ แพทเทิร์นจะมีกรอบสีแดงอยู่เอาไว้สำหรับตัดผ้านะคะ เราจะตัดผ้าให้เกินจากขนาดของตัวแพทเทิร์นค่ะ เพื่อที่เราเวลานำไปเย็บนะคะ จะได้ได้ขนาดเท่ากันกับแบบที่กำหนดเอาไว้ได้เลยค่ะ ตัดผ้าออกมาอย่างละสองชิ้นนะคะ รวมถึงผ้าที่เอาไว้เป็นตกแต่งชิ้นด้านล่างจะเป็นขนาด สี่คูณยี่สิบ เซนนะคะ ตัดออกมาหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วเราก็จะตัดแผ่นใยสังเคราะห์นะคะ ให้เท่ากันกับส่วนของชิ้นงานหลักแบบนี้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเย็บจากส่วนประกอบอื่นๆก่อนค่ะ เราจะนำส่วนของปีก ปากแล้วก็ที่เป็นชายหางตกแต่งนะคะ นำมาประกบผ้าเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดยึดเอาไว้นำไปเย็บนะคะ อย่าลืมเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านล่างแบบนี้ด้วยค่ะ ส่วนของปีกก็เหมือนกันนะคะ เย็บตามแพทเทิร์นที่วาดเอาไว้ได้เลยค่ะ เว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาในส่วนของผ้าที่เราตัดเอาไว้อีกชิ้นหนึ่งสำหรับตกแต่งเหมือนกันนะคะ ให้เพื่อนๆหงายด้านพลิกขึ้นแบบนี้ ประกบผ้าเข้าหากันค่ะ เป็นการเย็บสายกระเป๋านะคะ เย็บเหมือนสายกระเป๋าเลยค่ะ พอได้รอยผ้าแบบนี้แล้วเราก็จะเย็บประกบกัน เอ่อ พับประกบกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำไปเย็บให้ติดกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ ที่เป็นแผ่นรอง เราจะทำการตัดชิ้นงานออกมาโดยให้เว้นขอบผ้าประมาณหนึ่งเซนนะคะ รอบชิ้นงานแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดแผ่นใยสังเคราะห์ให้พอดีกันกับตัวแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ วางลงไปแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำการเย็บให้ติดกันค่ะ โดยให้ชิดกับตัวขอบของแผ่นใยสังเคราะห์ให้มากที่สุดเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำการตัดผ้าส่วนเกินของชิ้นงานออกค่ะ ในส่วนที่เป็นของตกแต่งต่างๆนะคะ ช่องกลับด้านผ้าเราจะเว้นตัวชายผ้าไว้เยอะกว่าส่วนอื่นๆนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรในการขลิบไปรอบๆชิ้นงานที่เป็นเส้นโค้งนะคะ แล้วเราก็ทำการกลับด้านผ้าค่ะ พอเรากลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำส่วนประกอบต่างๆ เอามาประกอบที่ชิ้นงานหลักนะคะ ในส่วนของปีกนะคะ ให้วางด้านที่เป็นเส้นตรงนะคะ วางขนาบข้างไปที่ เอาใหม่ ในส่วนของปีกเราจะวางลงไปแบบนี้นะคะ บนตัวชิ้นงานค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกจุดที่เหมาะสมนะคะ วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะนำไปเย็บทับรอบชิ้นงานแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนของปากนะคะ เราก็จะเอาวางไว้ด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เลื่อนต่ำลงมาเล็กน้อยค่ะ เผื่อเอาไว้เป็นช่องเย็บแล้วก็ช่องกลับด้านผ้านะคะ ตัวปากจะได้ไม่ต้องไปเบียดด้านบนมากค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของหางนะคะ แล้วก็หงอนไก่ เราจะใช้การพับเข้ามาประมาณสามเซนนะคะ พับลักษณะนี้ค่ะ เราก็ใช้ กรรไกรตัดออกได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะติดเป็นหางไก่นะคะ เราก็จะ หัน เข้าด้านในนะคะ ตรงที่เป็นส่วนหาง แล้วก็ยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ ส่วนของด้านบนนะคะ เราก็จะพับ เหมือนกันค่ะ ลักษณะคล้ายๆกัน อันนี้เราจะแบ่งครึ่งเป็นสองชิ้นค่ะ วางแบบนี้นะคะ คว่ำลงมาด้าน ในแบบนี้เลยค่ะ เราก็ใช้เข็มหมุดยึดเอาไว้ด้วยกันค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเย็บให้ติดกันค่ะ จะเย็บบริเวณด้านข้างแบบนี้นะคะ ในส่วนของหาง แล้วก็ แล้วก็ส่วนของปีกนะคะ เราก็จะเย็บทับรอบเลยค่ะ ส่วนของปากเราจะเย็บบริเวณด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ส่วนของงอนด้านบนเราก็จะเย็บทับบริเวณด้านบนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำด้านถูกของอีกชิ้นหนึ่งประกบทับลงไปเลยค่ะ ใช้เข็มหมุดกัดยึดรอบชิ้นงานนะคะ แล้วเราก็จะนำชิ้นงานนะคะไปเย็บรอบเลยค่ะ โดยเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการตัดขอบผ้าส่วนเกินนะคะ โดยเว้นส่วนของช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรขลิบไปรอบๆชิ้นงานแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำการกลับด้านผ้าได้เลยค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยเราจะทำการยึดจุดกลับด้านผ้าด้วยเข็มหมุดแบบนี้นะคะ เราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บทับรอบเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวชิ้นงานหากเพื่อนๆต้องการตกแต่งเพิ่มเติม สามารถติดเป็นลูกปัดหรือกระดุมบริเวณด้านบนนี้ก็ได้ค่ะ จะได้ดูเหมือนเป็นรูปตานะคะ สามารถขยายชิ้นงานได้นะคะ หากเพื่อนๆต้องการนำไปวางจานหรือวางชามที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ นำไปรองแก้วหรือว่ารองกันร้อนชามก็ได้เหมือนกันค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ